อืม สบายดีเด้อสองคนเบิ่งเนาะ สบายดีสี่คนเบิ่งเด้อ เข้ามาแล้วก็เม้นทักทายกันได้เนาะจ้ะเนาะ บางหนึ่งนี่เข้ามาแล้วก็เด้งออกคือเก่าจักมันเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ จักเป็นอิหยัง สบายดี มดด๊ำ เอฟ ซี หนองคายเด้อโดยสบายดีเนาะบ่ได้พ้อกันโดนแล้วเนาะ เอฟ ซี เนาะ เนื่องจากว่าช่วงนี้มดด๊ำก็บ่ค่อยมีคลิปลงเนาะก็เลยออกมาไลฟ์สดมื้อนี้ได้แล้วรอบหนึ่งแล้วเด้งออกคืน สบายดีเด้อ สบายดีหาคนเบิ่งเด้อเข้ามาแล้วก็เม้นทักทายกันได้เด้อจ้ะเด้อ ย้านเด้งออกอีกเด้เนาะพี่น้อง บางหนึ่งนี่ก็เด้งออกแล้วย้านมันเด้งออกอีกเด้ จักเป็นนำหยังเนาะ เอ้า คือบ่มีคนเบิ่งน้อ อืม เอ้า คือปิดจิมดิมอยู่น้อ สิได้นอนท่าเด้เนาะนี่เนาะ <laughs> มิดจิมดิม อ้าวบ่มีคนเบิ่งจ้อยบัดนี้ สบายดีทักทายได้เด้อ จักไปไสกันเบิดเนาะเฮ็ดการเฮ็ดงานก็บ่ทันเลิกงานกันบ่น้อ คือมิดซิมดิมอยู่ สวัสดียามบ่ายครับ สาวมดดำโดยสบายดีเด้อจ้า บ่ได้พ้อ เอฟ ซี โดนเนาะคิดฮอด เอฟ ซี ช่วงนี้มดดำยุ่งๆยองๆเนาะ <laughs> ก็เลยบ่ได้ออกมา ออกมาไลฟ์สดแล้วก็บ่มีคลิปพร้อมเนาะจ้ะเนาะย้าน เอฟ ซี เบื่อมดดำย้าน เอฟ ซี เอฟ ซี ถิ้มมดดำไปแหล้วเนาะก็เลยมื้อนี้ออกมาไลฟ์ลองเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งแต่ก็ได้รอบสองแล้วเนาะพี่น้อง รอบแรกก็เด้งออกอีก สบายดีสวัสดีเด้อจ้ะเด้อ เพิ่งตื่นนอนคิดฮอดเหมือนกันโดยสบายดีเด้อ <laughs> คิดฮอดก็ขอบคุณหลายๆเนาะเข้ามาทักทายมดดำเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้บ่มีคลิปลงเนาะจ้ะเนาะมดดำยุ่งยองหลายอย่างเนาะ <laughs>
น้ำ
ว่า
ร้านน้ำเมื่อวานเราไปหมูกระทะไง
อร่อยไหม
เมื่อกี้อร่อยแล้วนะเอ่อลูกน้องใหม่ไงอืม
น้ำ
ของก็เยอะ
น้ำจิ้มอร่อยแล้วของของเยอะเหมือนเดิมด้วยใช่ไหม
อืม มันเดินแล้ว
โอ้ย อ่านเมนต์ฮอดไสแล้วน้อหนาวบ่ครับทางนี้ หนาวอยู่จ้าก็หนาวบ่แรงจ้ะช่วงช่วงช่วงได้รอบก่อนกับหนูเด็กน่ะหนาวแรงอยู่ช่วงนี้หนาวอยู่ก็หนาวบ่แรงเนาะจ้ะเนาะ เป็นจั่งใดน้ออยู่ทางใดหนาวบ่เย็นบ่แต่อยู่บ้านมดดำก็หนาวเนาะช่วงนี้ เอฟ ซี เอ้ยหนาวแรงล่ะ คิดฮอด เอฟ ซี เนาะก็เลยออกมาทักทายแล้วก็สองรอบแล้วแหละตอนนี้ <laughs> รอบแรกก็เด้งออกคือเก่า มาผู้เดียวอีกพี่น้องหนูเด็กบ่ว่าง กำลังนั่งดูสบายดีเด้อขอบคุณหลายๆเด้อนั่งเบิ่งเนาะ <laughs> เอ้าแม่นหยังขึ้นอีกล่ะน้อเลิกการเลิกงานกันแล้วบ่น้อจ้ะน้อนี่เนาะมดดำก็ยังได้ในเวลางานนี่มันบ่มีคนบ่มีคนซื้อเนาะมันเงียบๆมดดำก็เลยออกมาไลฟ์เนื่องจากว่าคลิปก็บ่มีหลายมื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะเห็นแต่หน้าผากสาวมดเอ้าเห็นแต่หน้าผากซะบ่นั่งหน้าจอเต็มนั่งเต็มหน้าจอเทอเรออยู่นี่เดะเห็นแต่หน้าผากบ่บ่เห็นหน้าติ วันนี้อากาศร้อน ปรับตัวแทบไม่ทัน <laughs> แม่นเนาะจ้ะมดดำก็ว่ามันร้อนแต่มื้อคืนนี่พู้นน่ะนอนก็บ่อยากหลับปานใดอยากร้อนร้อนแต่คืนนี้แหละ เห็นแต่หน้าผากบ่โทษเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวมดดำสิลองขยับใหม่เอ้าเห็นโตเต็มๆแล้วบ่จ๊ะ สบายดีหกคนเบิ่งเนาะเข้ามาแล้วกดไลก์กดแชร์เม้นเป็นกำลังใจให้มดดำเด้อจ้ะเด้อเนื่องจากว่าบ่พ้อกันหลายวันเนาะพี่น้องเนาะย้านพ่อแม่พี่น้องลืมมดดำไปก็เลยออกมาซะมื้อนี้เนาะขายของก็เงียบเงียบเนาะพี่น้องเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะมดดำก็ได้นั่งอยู่เบิดมื้อของก็บ่ได้ขายเอ้าคือสินั่งยิ้มอยู่ผู้เดียวเนาะ เอฟ ซี เอ้ยเม้นมาแหน่ติเม้นได้เด้อจ้าเด้อเม้นพูดคุยกันได้เนาะโดนๆสิว่าสิไลฟ์สดได้เนาะได้รอบสองแล้วเดะนี่รอบแรกก็เด้งออกคือเก่าบ่รู้ว่าสิเด้งออกอีกบ่รอบนี้เนาะจ้ะเนาะเห็นถึงหน้าเลยบ่เห็นรอยยิ้มเอ้าเห็นหน้าชัดแล้วบ่จ้ะนี่เห็นเห็นบ่เห็นก็เม้นบอกมดดำได้เด้อจ้ะเด้อมดดำมื้อนี้มดดำตั้งกล้องเป็นตั้งแนวตั้งเนาะบ่ได้ตั้งแนวนอนคือคือแต่ก่อนแต่ก่อนมดดำตั้งแนวนอนเห็นครึ่งหน้าเลยบ่เห็นรอยยิ้มอ้าวเห็นครึ่งหน้าเห็นช่วงใดน้อเห็นช่วงใดน้อจ้ะเนาะเห็นช่วงใดน้อเห็นช่วงหน้าผากขึ้นไปบ่เอ้ยเห็นช่วงจมูกขึ้นไปบ่บ่เห็นอันนี้บ่เห็นปากบ่สิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้โทษเด้อจ้ะเด้อสิลองขยับกล้องขึ้นใหม่เด้อจ้ะเด้ออ้าวเห็นแล้วบ่จ้าเม้นบอกได้เด้อจ้ะเด้อขยับกล้องขึ้นมาสูงๆแหน่เห็นแต่จมูกเอ้าเห็นแต่จมูกบ่จ้ะเห็นเฮ็ดจั่งใดล่ะน้อบัดนี้หรือว่าปรับเป็นแนวนอนคือเก่าบ่พี่น้องปรับเป็นแนวนอนคือเก่าบ่โทษเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวซั้นเนาะมดดำสิลองปรับเป็นแนวนอนคือเก่าเนาะเอ้าสิตั้งแบบใดล่ะซั้นนี่เห็นแต่จมูกว่าติตั้งสูงๆบ่หรือตั้งต่ำกว่านี้บ่ เอฟ ซี เม้นมาได้เด้อจ้ะเด้อ อุ๊ย สบายดี สบายดีเด้อสาวรัฐเด้อ เข้ามาแล้วจ้ะก็บอกข้อยแหน่สาวรัฐเห็นเห็นหน้าข้อยชัดอยู่บ่นี่ กล้องเป็นเอียงๆ อยากคุยแต่เกรงใจคนอื่นเขา เอ้า คุยได้จ้า คุยได้เนาะ คุยได้จ้า โดนๆเดะสิออกมา ยัง ยังสั่นอยู่ ยังสั่นอยู่ ยังสั่นอยู่บ่สาวรัฐเดี๋ยวข้อยสิตั้งดีๆเด้อ เด้เห็นแล้วบ่หน้าข้อยนี่สาวรัฐมี เอฟ ซี คนหนึ่งเพิ่นเม้นเข้ามาว่าเห็นแต่จมูก เห็นหน้าเต็มแล้วบ่ เม้นบอกแหน่เด้อสาวรัฐเด้อ เห็นแล้วจ้า โดยขอบใจหลายๆเด้อสาวรัฐเด้อ เป็นจั่งใดสาวรัฐปีใหม่สิพ้อกันอยู่บ่หมู่เรา พ้อกันอยู่บ่ สาวกุ้งสิมาเดะ จักเป็นจั่งใดเนาะ โอ้ย ฮ่าฮ่าอยากอยู่หั้นล่ะ ฮ่าฮ่าอยากอยู่หั้นล่ะ บ่เข้าใจสาวรัฐอยากอยู่หั้นแหละ อยากจั่งใดอยากไปนำบ่หรือว่าจั่งใด ท่ากุ้งมา อ๋อ เพิ่นว่าเพิ่นสิมาอยู่ตั่วสาวกุ้งก็ดี จักเพิ่นสิมาหรือบ่มา โอ๊ย จักมันเป็นหยังเนาะโทรศัพท์สาวรัฐเอ้ย ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอยู่ อยากก็ขอวันหยุดน่ะเนาะสาวรัฐจักมื้อสองมื้อสิบ่ได้บ่ ข้อยขอวันหยุดสี่มื้อพู้นเด้อ ตั้งกล้องต่ำกว่านี่ ตั้งสูงกว่านี้อีก ตั้งกล้องต่ำกว่านี้บ่ เอาเบิ่งเด้อ ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะเด้อ อันเด้อสิเอาลงอีกเด้อ อ่า ได้แล้วบ่จ๊ะ ได้แล้วบ่น้อ ได้แล้วก็เม้นบอกเด้อจ้ะเด้อ เห็นครึ่งใบหน้าไม่เห็น อ้าวเห็นครึ่งใบหน้าอีกแล้ว เห็นครึ่งใบหน้าไม่เห็น เลย เอ้า เอาขึ้นอีกบ่จ๊ะ บ่จักสิเอาขึ้นเอาลงเนาะ ผู้หนึ่งว่าเห็นครึ่งหน้า ผู้หนึ่งว่าเอาลง ผู้หนึ่งว่าเอาขึ้นเนาะ สิเฮ็ดจั่งใดล่ะ เอาขึ้นบ่ เอาขึ้นบ่สาวรัฐ เอาขึ้นอีกบ่ บอกแหน่ เอาขึ้นหรือเอาลงบ่จักสิเฮ็ดล่ะนี่ ปกติก็ตั้งกล้องแนวนอนน่ะมันสิได้โลดเนาะพี่น้อง แต่ว่านี่ตั้งกล้องแนวตั้ง จักเอาขึ้นหรือเอาลงดี จักสิตั้งจั่งใดเนาะ เอาลง ลงแล้ว ลงแล้วเดะนี่จ้ะ ลงแล้วจ้า ลงแล้ว ลงแล้วนี่ ลงมันสิบ่มีหม้องลงแล้วนี่ เอาลงไปฮอดไสอีก <laughs> ลงบ่มีหม้องลงแล้ว จั่งใดล่ะบัดนี้ โทษเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวสิลองกลับเป็นแนวนอนเนาะจ้ะเนาะ มันบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ มันบ่ได้ <chuckles>